เริ่มต้นในการสร้างแบรนด์ Wellveness ในครั้งนี้คืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นที่ผมอยากจะสร้างแบรนด์ Wellveness เนี่ยเริ่มต้นจากตัวผมก่อน ผมอยากเกษียณแล้วครับ และก็อยากพาทุกท่านเกษียณด้วย อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ในการที่ผมอยากพัฒนาระบบที่ดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืนและมั่นคง และยุติธรรม อันนี้คือจุดเริ่มต้นอย่างแรกก็คือตัวผมเองนะครับ อย่างที่สองครับ ก็คือคุณอีฟ คุณอีฟอยากสร้างสินค้าที่พรีเมียม ด้วยความเป็น อาร์ ดี ใช่ไหมครับคุณอีฟ
ค่ะ
ใช่ไหมอยากสร้างสินค้าที่แบบให้มันดีที่สุดอะ
อยากได้ ใช่ค่ะ
ให้สนุกมือหน่อยใช่ไหมครับ แต่ราคาต้องจับต้องได้สบายกระเป๋า นี่คือคุณอีฟครับ ข้อที่สองและอีกข้อหนึ่งครับ คือข้อสุดท้ายเลย ที่ผมคิดว่าเป็นแรงขับเคลื่อนในการสร้างแบรนด์ Wellveness ผมอยากเก็บตกผู้คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ผู้คนที่ทำออนไลน์ไม่เก่งทำคอนเทนต์ไม่เป็น ได้มีโอกาส มีอาชีพ มีหลุมหลบภัย ไม่ว่าโลกจะหมุนไปเร็วแค่ไหน ที่นี่จะเป็นบ้านที่มั่นคงให้กับทุกท่านครับ